สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดนะคะ เป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้มากับคลิปสุ่มนะคะว่าหน้าที่การงานของเราจะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่ค่ะ คุณกำลังจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ใครรอคอยการงานใหม่เนาะก็อาจจะมีโอกาสได้งาน หรือว่ามีโอกาสได้โอกาสใหม่ๆ ในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้ค่ะ Five of Swords เนี่ยคือพอเข้าไปเนี่ยหรือว่าทำงานไปอะค่ะ คุณเองอาจจะเจอกับ ไม่ได้มีคนช่วยหรือ support คุณเท่าที่ควรนะคะ Five of Swords ขึ้นมาเนี่ยมีภาวะแห่งการที่เหมือนกับเเรียกได้ว่า หลีกลี่หนีหน้าไป ลูกค้าที่เคยช่วยเหลือเอ่อเพื่อนร่วมงานที่เคยมีอะไรเงี้ยค่ะเขาอาจจะแบบหายไปหรือในอีกกรณีหนึ่งค่ะ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยตันเจอว่า Five of Swords อะค่ะมันจะเป็นลักษณะที่ออพอมีคนออกอะค่ะ องค์กรก็ยังไม่ได้สามารถหาใครใหม่เข้ามาเนาะงานก็มีอยู่ที่เรา แต่ถามว่าหนักไหมมันหนักนะ แต่ว่ามันไม่พ้นกับความสามารถของคุณนะคุณสามารถที่จะดำเนินการต่อได้ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ Three of Swords ขึ้นมาค่ะ เข้าไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ดั่งใจของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะหรือว่ามีคำติฉินคำนินทาหรือคำพูดอะไรที่มาบาดใจคุณ แต่สิ่งที่ดีคือคุณจะใช้คำพูดหรือ สิ่งที่เขาดูถูก หรือคนที่ไม่ให้ความร่วมมืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ มาเป็นแรงผลักดัน แล้วคุณจะสามารถทำมันสำเร็จได้นะคะ Ten of Cups ขึ้นมาเนี่ยขอให้คุณนะคะมุ่งมั่นตั้งใจโฟกัสไว้ที่ครอบครัวของคุณหรือชีวิตที่มีความสุขของคุณหน้าตามันเป็นยังไง แล้วก็วิ่งไปตาม passion ค่ะ การงานของคุณในอนาคตเนี่ยสามเดือนมีโอกาสที่การที่จะเเห็นผู้ใหญ่อาจจะเห็นศักยภาพในตัวคุณนะคะ The Empress ขึ้นมาบางคนอาจจะมีโอกาสในการเลื่อนขั้นนะคะ เลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือใครที่แบบว่ากำลังได้เลื่อนขั้นก็จะผ่าน probation หรือว่าได้รับ การยอมรับอะค่ะเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำนะคะ หรือถ้าใครเป็นผู้ชายแล้วมาฟังคลิปนี้นะคะแปลว่าคุณก็จะเจอกับเจ้านายที่เป็นผู้หญิงเป็นเหมือนกับดวงนารีอุปถัมภ์ที่คอยแบบช่วยเหลือ support คุณนะคะแล้ว Ten of Pentacles ค่ะ ผลงานจะออกมาดีมาปังมากๆเลยนะคะ ใครไม่ให้ความร่วมมือของคุณหรือว่าแบบว่าพูดจาไม่ดีใส่คุณนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณมีความสามารถมี value ที่จะสามารถ ทำในงานชิ้นนี้ได้ และขอให้คุณ develop ตัวเองเนาะพัฒนาตัวเองนะคะ รู้จักในการวิ่งไปตาม passion แล้วก็เป้าหมายของคุณมันไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ ขอให้คุณโฟกัส แล้วก็เรียนรู้ใครพูดใครวิจารณ์อะไรก็แล้วแต่ค่ะ เออไม่จำเป็นที่จะต้องยอมรับทุกอย่างเนาะฟังบ้างนะคะ อะไรที่อะไรเป็นสิ่งที่ถูกต้องคุณก็มาปรับปรุงแต่อะไรที่ไม่ถูกต้องนะคะบางทีมันก็ต้องปล่อยวางแล้วก็อยู่กับปัจจุบันนะคะ ขอให้เอาคำดูถูกหรืออะไรต่างๆเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจมาเป็นสิ่งที่ทำให้ ให้ตัวเองอะค่ะผลักดันให้ตัวเองดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ และชีวิตของคุณ การงานของคุณ การเงินของคุณนะคะ มันจะปังมากๆเลย ขอให้คุณนะคะ อย่าลืมที่จะกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองค่ะ ใครเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลค่ะ ส่วนใครต้องการดูดวงส่วนตัว ติดต่อ LINE Official เขา ไลน์ แอด แอท Tarot by Luktan ได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย